สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แม่ดอกรักกับป้าแพร ร้องลั่นเลยนะคะ ดูดูเขาทำนะคะ ดู ใช้ขาหลังเตะด้วยนะคะแม่ขา วันนี้เขาคึกขนองอะไรไม่รู้นะคะ คุณป้าแพรนะคะ เออ อันนี้อารมณ์ดีนะคะ ทั้งสองเลย ได้ยินเสียงน้องพลอยทองร้อง ข้างโน้นนะคะป้าแพรแม่ดอกรักร้อง ร้องตอบนะคะ น้องพลอยทองก็เป็นลูกของ แตนนะคะ ของน้อยหนานะคะ เป็น อยู่ คนละฟากคนละหลังนะคะได้ยินเสียงก็ร้อง คงจะคิดถึงน้องทองคูณนะคะ คงจะคิดถึงท้องทองคูณแล้วนะคะป้าเพนะคะกับแม่ดอกรัก ได้ยินเสียงน้องพลอยทองร้องมาก็เลยออกอาการโวยวายเลยนะคะ ก็คึกขนองอะไรไม่รู้วันนี้นะคะ คงจะคิดถึงหลานละมั้งเนี่ยเพราะว่าใกล้ถึงวัน ที่ยี่สิบแปด กุม กุมภานะคะเป็นวันที่น้องทองคูณได้จากคุณแม่ดอกรักและคุณป้าเพไปนะคะนี่ วันนี้ดูดูคุณป้าเพของเรานะคะ โอ้ยโมโหล่ะดูดูเขาทำนะคะนี่ ดู ทั้งคานทั้งนั่งนะคะ เขาคงจะ <laughs> วันนี้ไม่เห็นนานแล้วนะคะที่ป้าแพรจะได้ออกอาการอย่างนี้นะคะ นานแล้วนะคะนี่ ดูดูเขาทำนะคะ ดู น้องพลอยทองร้องข้างนู้นนะคะป้าแพรก็ร้องตอบครั้งนี้นะคะโวยวายนะคะดิ้นใหญ่เลยนะคะเนี่ย เพราะว่านานแล้วที่น้องพลอยทองไม่ได้ร้องไม่ได้เล่นนะคะนี่ได้ยินเสียงนะคะ คงจะคิดถึงหลานชายนะคะ เพราะเคยได้ยินเสียงน้องทองคูณคุณป้าก็คงยังไม่ลืมหลานชายนะคะนี่ เพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดก็ครบหนึ่งปีแล้วนะคะที่น้องทองคูณได้จากคุณแม่แล้วก็คุณป้าไปนะคะนี่ อยู่ดีๆนะคะได้ยินเสียงช้างเล็กนะคะร้อง ป้าเพ ออกอาการเลยนะคะนี่ เอาไม่อยู่เลยนะคะดูเล่นโซ่นะคะ อุ้ยเดี๋ยวเก็บขาลูกไปเตะเด็กทำไม <laughs> นู่นนู่น แล้วสี่เชือกเลยนะคะนี่อุ้ยร้องทั้งบ้านเลยค่ะหนู สี่ห้าหลังนะคะร้องตอบกันนะคะนี่ วันนี้อาการป้าเพกคุ้มคลั่งนะคะ แม่เหมยก็เหมือนกัน โอ้ย โอ้ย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 ทำกันแรงสิลูก ป้าแพร ทำไมต้องไปถีบน้องด้วยป้าแพร ฮะ <laughs> ป้าแพรถอยวะ โอ้ย คุ้มข้างอะไรคะคุณป้าเพแม่ดอกรักนะคะวันนี้นะคะ จะเอาน้องอยู่ไหมคะวันนี้ ได้ยินเสียงช้างร้องทางนู้นตัวเล็กนะคะน้องพลอยทองนะคะ คุณป้าเพแม่ดอกรัก คุ้มข้างเลยนะคะนี่คงจะคิดถึงน้องทองคูณมากเลยนะคะ ขอขอ
ปะปะปะเหมยปะเหมยปะ
อาการวันนี้นะคะ คุ้มข้างแล้วสองสาวนะคะ สองสาวอาการคุ้มข้างเลยนะคะ ป้าแพรแม่ดอกรัก ก็คงจะ คิดถึง ช้างน้อยนะคะ ได้ยินเสียงช้างร้องไม่ได้ตัวเล็กนะ ดูใกล้ๆป้าแพรค่ะ ยังไม่สงบเลยนะคะ ยังทำใจไม่ได้นะ โอ้
เร็วมา จ่าเร็ว ยัง จ่าเร็วลงเร็วขึ้นมาหนึ่ง อาปากยังอ่ะ มาเร็ว มา มา
เริ่มสงบแล้วจ้ะเริ่มสงบแล้วสองสาวนะคะ เริ่มสงบทำใจได้แล้วนะคะนี่ คุณพ่อก็เอาหาผลไม้มาล่อนะคะ มาให้น้องๆกินนะคะ
มาเร็วเอาเร็วมา เอา
วันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะสองสาวนะคะ
เออ
ไม่รู้เป็นอะไรนะคะแม่ขา
มานี่
ได้ยินเสียงน้องพลอยทองนะคะ เป็นลูกจะเป็นลูกชายของคุณพังน้อยนานะคะร้องฟังทั้งนู้นนะคะป้าแพรก็เลยออกอาการเลยนะคะ คุ้มข้างเลยนะคะคงจะคิดถึงหลานนะคะป้าแพรแม่ดอกรักก็คงจะคิดถึงลูกนะคะ ยังไม่ลืมนะคะแม่ขายังไม่ลืมนะคะ นี่ก็ก็เอาผลไม้มาให้น้องได้กินบรรเทาอาการใจเย็นลงนะคะแม่ ป้าแพรแม่ดอกรักก็นิ่งแล้วนะคะ แม่ดอกรักนิ่งแล้วเหลือแต่คุณป้าแพรของเรานะคะ โวยวายเลยนะคะ เสียงเด็กช้างน้อยหยุดร้อง ป้าแพรก็หยุดนิ่งเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพลาย ทองคูณ คุณแม่ดอกรักป้าแพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ